เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของข้าพเจ้าเอง เดิมนั้นเป็นคนพื้นเพทางภาคกลาง แต่ว่าครอบครัวได้ย้ายมาอยู่ในจังหวัดตาก ตั้งแต่สมัยที่ข้าพเจ้ายังเป็นเด็กๆ พอจำความได้ ที่หมู่บ้านจะมีป่าอยู่ทางด้านหลังของหมู่บ้าน และจะมีหมู่บ้านอื่นๆอีกหลายหมู่บ้านที่มีลักษณะเดียวกัน แต่ว่าสมัยก่อนนั้นจะอยู่ห่างกันอยู่พอสมควร เพราะว่าแต่ละหมู่บ้าน มีบ้านเรือนอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน ครอบครัวของข้าพเจ้าจะทำไร่ทำนา ยามว่างพ่อก็จะเข้าป่าไปล่าสัตว์กับชาวบ้านคนอื่นๆ ได้เนื้อมาก็จะแบ่งสรรปันส่วนกันไปกิน ชาวบ้านที่อยู่กันมาก่อน ก็จะพากันเข้าไปในป่าล่าสัตว์ กันจนมีความชำนาญ ส่วนพ่อก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ช่วงที่มาอยู่ใหม่ๆ กว่าจะจำเส้นทางและวิธีการล่าสัตว์ หรือหาร่องรอยของสัตว์ได้ก็ใช้เวลาอยู่ร่วมปี จึงได้มีโอกาสเข้าป่าไปล่าสัตว์เพียงลำพังบ้างหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยได้สัตว์เลยแม้แต่ครั้งเดียว จากการที่ไม่กล้าเข้าป่าลึกมากนัก เรื่องที่จะเข้าไปค้างแรมในป่านั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะว่ายังกลัวอะไรหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องราวลึกลับและสัตว์ป่าดุร้าย ที่เคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าหรือหลายๆท้องที่ แต่ว่าในพื้นที่นี้ตั้งแต่มาอยู่และเข้าไปป่าล่าสัตว์ กับชาวบ้านมาเป็นปี ก็ยังไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องเหล่านี้ ที่จริงแล้วเรื่องแบบนี้ไม่มีใครเขาจะพูดถึงกัน ไม่ว่าจะช่วงที่อยู่ในป่าหรือกำลังจะเข้าป่า ก็เลยไม่เคยที่จะได้ถาม ไม่รู้ว่ามีเรื่องพวกนี้อยู่ในพื้นที่นี้หรือไม่ เพราะป่าในแต่ละท้องที่นั้น ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีเรื่องราวมากมาย ซ่อนเร้นอยู่แทบทั้งสิ้น หลังๆมา หลังจากที่ล่าสัตว์ไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว ก็เลยต้องเปลี่ยนไปล่าสัตว์กับกลุ่มของชาวบ้านเช่นเดิม ที่จะแยกสลับกันเข้าไปล่าสัตว์ และไม่ได้เข้าไปกันบ่อยมากนัก เพราะว่ามีอาชีพทำไร่ทำนาเช่นเดียวกัน นอกเสียจากว่าวันไหนจะว่างเว้นเท่านั้น กลุ่มที่พ่อเข้าไปนั้นมีด้วยกัน4 คน ซึ่งก็รวมทั้งพ่อด้วย และจะเป็นกลุ่มประจำที่ไปด้วยกันทุกครั้งในเวลาต่อมา ทุกครั้งที่พากันเข้าไปล่าสัตว์ ไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ทั้งกลุ่มของพ่อและกลุ่มอื่นๆ ไม่ว่าจะไปกลับหรือว่าค้างแรมในป่า ช่วงปลายปีนั้น หลังจากที่เสร็จจากไร่นากันแล้ว กลุ่มของพ่อก็เข้าไปล่าสัตว์ในป่ากันอีก หลังจากที่ทิ้งช่วงไปเกือบเดือน เวลานั้นก็เริ่มจะเข้าหน้าหนาว อากาศก็เลยเย็นๆลงบ้าง ยิ่งตอนที่อยู่บนนั่งห้าง ยิ่งหนาวสั่นสะท้านไปทั้งล่าง แต่คนอื่นกลับไม่ได้รู้สึกหนาวอะไร ซึ่งผิดกับพ่อ อาจจะเป็นเพราะว่า แต่เดิมนั้นพ่อเติบโตมาจากบ้านเก่าที่อยู่ในภาคกลาง ก็เลยไม่ได้รู้สึกหนาวอะไรมาก ซึ่งมันผิดกับพื้นที่ที่มีป่าและเขา และพื้นที่ที่มีต้นไม้มากมายแบบนี้ การนั่งห้างในครั้งนี้ เข้าป่าไปลึกมากพอสมควร ในแถบที่พ่อไม่เคยเข้ามาก่อน แต่ว่าอีก3คนนั้นเคยเข้ามาแล้วหลายครั้ง ช่วงค่ำยังไม่มีสัตว์โผล่ออกมาให้ยิง แต่ทุกคนก็ยังเฉยๆไม่ได้เร่งรีบหรือว่าหงุดหงิดอะไร เพราะสัตว์ไม่มาช่วงค่ำก็อาจจะมาช่วงใกล้รุ่งสาง ไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว ยิ่งดึกบนต้นไม้นั้นยิ่งหนาวเหน็บมากขึ้น แถมมีลมเย็นๆโชยมาเอื่อยๆอีก ช่วงเกือบจะตี 3ก็มีกระทิงโผล่ออกมาเห็นตัวหนึ่ง สมัยนั้นยังมีกระทิงอยู่มากมาย แต่ใช่ว่าจะพบเจอกันได้ง่ายๆนัก ส่วนใหญ่มันจะหากินอยู่กลางป่าลึก แต่ระยะที่เข้ามาก็น่าจะลึกพอที่จะเจอกับมันได้ และสุดท้ายก็สามารถที่จะล้มกระทิงหนุ่มตัวนั้นได้สำเร็จ จากปืนทั้ง4กระบอกที่มีอยู่ แต่ว่ามีเพียงแค่3คนที่มาด้วยกันเท่านั้นที่เป็นคนยิง ส่วนพ่อไม่ได้ยิง เพราะเกรงว่าจะไม่ถูกและเสียกระสุนเปล่า 3 นัดอาจจะล้มมันไม่ได้ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะว่าปืนที่ใช้ก็มีเพียงแค่ลูกซองยาวกระบอกเดียว ส่วนที่เหลือนั้นเป็นอีแก๊ป ซึ่งต้องเสียเวลาบรรจุกระสุนอยู่พอสมควร ก่อนที่ลูกซองยาวจะซ้ำเข้าไปอีกนัด เป็นนัดที่5จนมันตายสนิท ไม่สามารถที่จะวิ่งหนีไปตายที่อื่นจนต้องเสียเวลาไปตามหากันเอาอีก พอถึงได้รู้ว่ากว่าจะล้มมันได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย แม้ว่ากระทิงตัวนี้จะยังไม่โตเต็มที่มากนัก หลังจากที่เสียงปืนดังสนั่นผ่านไปราวสักชั่วโมงเศษ พ่อก็ทนความหนาวเหน็บไม่ได้อีก เพราะไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนว่าจะหนาวมากขนาดนั้น จึงขอปีนลงจากนั่งห้างเพื่อจะมาก่อไฟให้คลายหนาว ทุกคนนั้นเห็นว่าใกล้จะสว่างแล้วก็เลยยอมให้ลงไปได้ พอลงจากนั่งห้างไปได้ พ่อก็เดินไปหากิ่งไม้แห้งๆอยู่ทั่วบริเวณนั้น และห่างออกไปจากห้างทางด้านหลัง ส่วนอีก3คนที่อยู่บนนั่งห้างก็นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อย เพียงครู่เดียวก็มีเสียงเหมือนกับว่ากระทิงตัวที่ถูกยิงนั่นถูกลากออกไป ทั้งสามคนนั้นหันไปมองเป็นตาเดียวกัน แต่ก็มองไม่ชัดเพราะว่ามันลากเข้าไปทางหลังพุ่มไม้สามคนก็คิดว่าคงจะเป็นพ่อก็เลยร้องถามว่าจะลากเอากระทิงไปไหน เสียงนั่นก็หยุดไปชั่วครู่ ก่อนที่จะโผล่ออกมาแล้วก็ยืนโบกมือให้ไม่พูดจาอะไร พอดีกับที่พ่อเดินเข้ามาทางด้านหลังห้างเพราะว่าได้ยินเสียงเรียก สามคนที่อยู่บนนั่งห้างก็หันควับกลับมามอง พอเห็นพ่อเข้าก็พากันร้องลั่นเฮ้ยนั่นมันอะไรกันวะนั่น คนที่ยืนโบกมืออยู่ก็เป็นพ่ออีกคนที่มาทีหลังก็เป็นพ่อ พ่อก็เห็นเช่นเดียวกัน จนถึงกับตกใจทิ้งกิ่งไม้แห้งที่เก็บมาลงกับพื้นทันที แต่ว่าไหวพริบของอีกคนที่มาด้วยกันนั้นยังดีอยู่ ยัดกระสุนปืนลูกซองเข้าไปที่ลำกล้องแล้วก็ยิงทันทีเช่นกัน ปัง กระสุนปืนลูกซองยาวพุ่งเข้ากลางแสกหน้า พ่อที่ยืนยิ้มโบกมืออยู่ทางด้านหน้า จนถึงกับล้มทั้งยืน โดยที่อีกสองคนที่อยู่บนนั่งห้าง กับพ่อที่ยืนอยู่ด้านหลังยังไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรด้วยซ้ำ ร่างพ่อที่โผล่ออกมาจากพุ่มไม้นั่น นอนดิ้นพล่านลงกับพื้นด้วยฤทธิ์ของคมกระสุน โดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรกับเหยื่อเลยแม้แต่น้อย แล้วก็ขาดใจตายในที่สุดนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นสมองกระจายออกทางด้านหลังแบบไม่มีพิษสงอะไรมาก แต่สิ่งที่พ่อและคนทั้งสองนั้นเห็นหลังจากนั้น ก็ทำเอาต้องร้องเหวอก็คือร่างของพ่อที่ถูกยิงอยู่ด้านหน้าล้มลงไปนั่น มันเป็นเสือลายพาดกรตัวขนาดเท่าๆกับกระทิง ก็คือตัวมันยังไม่ใหญ่มากนัก เมื่อเห็นว่าร่างข้างหน้านั่นเป็นเสือสมิงพ่อก็ถึงกับเข่าอ่อนนั่งทรุดลงกับพื้นทันที นับว่าโชคดีที่เสือสมิงนั่นมันอยากกินเหยื่อที่เป็นกระทิง มากกว่าที่จะกินพ่อ แล้วก็ยังโชคดีอีกอย่างที่มีคนที่พอจะตั้งสติได้ ช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน โดยสังเกตจากอาการ จึงได้รู้ว่าคนไหนตัวจริงคนไหนตัวปลอมเพราะอีกคนนั้น กลับยืนนิ่งยิ้มเฉยอยู่ ขณะที่พ่ออีกคนที่อยู่ด้านหลัง ตกใจถึงกับหน้าถอดสี ทำให้พ่อรอดตายมาได้ เพราะความที่มีคนที่มีสติอยู่ด้วย และไม่เคยลงจากนั่งห้างอีกเลยหลังจากวันนั้นมา ที่พากันเข้าไปในป่าเพื่อล่าสัตว์ในครั้งหลังๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ที่ทั้งสามคนนั้นไปประสบพบเจอกันมา ไม่ได้สร้างความหวาดกลัวหรือว่าเข็ดขยาด ในการที่จะพากันเข้าไปล่าสัตว์อีกแม้แต่น้อย